มาต่อกันในส่วนต่อมานะคะเด็กๆคะสำหรับข้อสอบชุดที่ 11 นะคะ ในข้อที่ 31 นะคะ โอเค ซึ่งตรงนี้จะอยู่ในหน้าที่ 95 ค่ะ ในข้อ 31 นะคะ จากตรงนี้เขาจะให้เด็กๆมานะคะ เป็น order เนี่ย มีตำแหน่ง A B C D นะคะ แล้วก็ในโจทย์บอกว่า according to the pictures, which one is in the correct order นะคะ According to the picture เนี่ยนะคะ ก็เป็น the first นะคะ the first frame นะคะเนี่ย second, third and the last frame ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นรูปที่เรียงมาให้เราดูเนี่ยนะคะ according ตรงนี้ลักษณะนี้ลักษณะเหมือนการหุงข้าวเลยใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้ให้เด็กสังเกตจากรูปภาพนะคะว่าอย่างรูปนี้จะมีเรื่องของข้าวเห็นไหมมีข้าวในส่วนถ้วยบนนี้ แล้วก็ส่วนข้าวด้านล่างนะคะ แล้วก็รูปที่2เนี่ยเด็กๆจะเห็นว่ามันมีน้ำเนาะ แล้วก็มีหม้ออยู่ด้านล่าง แล้วก็มีลักษณะของการเทน้ำลงมาใช่ไหมคะ รูปที่3เด็กๆเห็นฝาหม้อไหมนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้าวนะคะ มีการจะเปิดหรือปิดหม้อข้าวเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ และ the last frame ค่ะ รูปสุดท้าย เด็กๆจะสังเกตเห็นส้อมเห็นไหมคะ ส้อมนะลูกนะ เนี่ยลักษณะเขาเสียบเสียบลงไปอย่างนี้น่าจะเป็นการซุยหรือการคุยข้าวนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ according to the picture จากรูปภาพเนี่ย which one is in the correct order ถามว่าเมื่อเรียงลำดับจะเรียงอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเรียงให้ถูกต้องเดี๋ยวเราก็ไปดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า A แปลว่าอะไรนะคะ B แปลว่าอะไร C D แปลว่าอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาเรียงลำดับเป็นลำดับสุดท้ายกันนะคะ โอเค ในส่วนของ A ว่าอย่างไรคะ Combine the rice and water นะคะ combine คือการรวมมานะลูกนะ combine the rice and water เป็นไงคะ รวมข้าวกับน้ำ and bring to a boil ก็คือหนูต้องทำการรวมข้าวกับน้ำแล้วก็นำมันไปต้ม ความหมายตรงนี้คืออะไร การรวมข้าวกับน้ำเนี่ยก็คือการเติมน้ำใหม่เข้าไปนะคะ การ combine คือการเติมน้ำใหม่เข้าไป แล้วก็ทำไมลูกนำไปต้มให้มันเดือดนึกออกไหมคะ bring to a boil ก็คือนำไปต้มค่ะ เพราะฉะนั้นการต้มต้องนำไปสู่การเดือดด้วย ดังนั้นถ้าจะให้แปลแบบสวยๆ ก็คือให้เด็กๆนะคะ combine the rice water คือเติมน้ำใหม่ หลังจากนั้นค่ะ and bring to a boil ก็คือนำไปต้มให้เดือดนะคะ นี่คือในส่วนของ A ต่อไป B ค่ะ B บอกว่า lower the heat to simmer when it bubbles on the surface and cover สังเกตอะไรไหมคะคำว่า lower the heat นะคะ heat to simmer heat คือความร้อนค่ะลูกนะคะ ถ้าเราบอกว่า lower low คือต่ำ high คือเป็นยังไงคะ สูง ดังนั้น low คือต่ำนะ lower ก็คือต้องต่ำลง ต่ำลง นึกออกไหมคะ ต่ำลง ต่ำกว่า เตี้ยกว่า อะไรแบบนี้นะคะ lower the heat to simmer ก็คือลดไฟให้มันเป็นยังไงคะ Simmer อ่อนลง ลดไฟให้อ่อนลง หรือถ้าพูดง่ายๆคือเบาไฟอารมณ์ประมาณนั้นเนาะเบาไฟหรือลดไฟให้มันอ่อนลงค่ะ When เมื่อตอนยังไงคะ when ให้ลดไฟลงตอนไหนลูก It bubbles bubble ก็คือฟองอากาศอะค่ะ <coughs> นะคะ It bubble on the surface and cover เมื่อตอนที่นะคะเมื่อเกิดฟองอากาศขึ้น surface ก็คือผิวหน้าเนี่ย and cover ก็คือพอลดไฟลงปุ๊บ เมื่อตอนที่เราเห็นฟองมันเดือดด้านบนใช่ไหม แล้วเราก็ทำการอะไรคะ and cover cover คือปิดทุบใช่ไหมคะ ดังนั้น cover คือการปิดฝาไว้นะคะ ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษแบบโอ้โหไปหาคำว่าฝาเฝอมาแปลนะคะ พูดง่ายๆเลยค่ะว่า and cover ก็คือปกคลุมปิดซะนะลดไฟลงขณะที่เราเริ่มเห็นฟองอากาศด้านพื้นผิวบนแล้วเราก็ปิดฝาค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า B มันตรงกับรูปไหนนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ Be sure thoroughly เห็นอะไรไหมคะ Be sure sure เนี่ยทับศัพท์ไปเลยลูกว่า sure ก็แปลว่าแน่นอนนั่นแหละ sure ค่ะ Be sure thoroughly strain rice ขอโทษค่ะ strain rinse or soak rice หมายถึงอะไรคะ Be sure to strain rinse rinse คือการอะไรลูก ใครเคยเห็นเครื่องซักผ้าคุณแม่มั่ง rinse เป็นการลักษณะการรินน้ำออกใช่ไหมคะ การแบบปล่อยออกใช่ไหมคะ rinse or soak rice ก็คือหนูจะต้องชัวร์นะคะ แล้วก็แน่ใจว่าน้ำที่เราแบบได้ทำการแช่ข้าวไว้เนี่ย เราได้เทออกไปเททิ้งนะคะ rinse คือการเททิ้งออกไปเนี่ย เรียบร้อยแล้วหรือเปล่า Be sure to strain rinse or soak rice นะคะ เอาให้ชัวร์นะว่าเทน้ำที่เราล้างข้าวแล้วแช่ข้าวไว้เนี่ย ออกไปหมดหรือยังนะคะ และในอันที่ D บอกว่าอะไรคะ fluffs นะคะ fluffs the rice นะคะ fluffs คือลักษณะอาการอะไร fluffs fluffs นะคะ Fluff the rice gently with a fork or chopstick ลูกขา fork ตัวนี้ไม่ใช่กบนะคะ อันนั้น frog นะคะ อันนั้น frog อันนี้ fork คือส้อม โอ้โห รูปนี้เฉลยมาก ๆ เลยนะคะ เป็นอะไรลูก เป็นยังไงคะ A fork or chopstick chopstick คืออะไรคะ อยู่กันเป็นคู่ หน้าตาคล้ายๆกัน อุปกรณ์ไว้ใช้กินอาหาร chopstick คือตะเกียบนะคะ Fluff the rice gently with the fork or chopstick fluff คือการคุยค่ะ ซุยค่ะ นะคะ ดังนั้นนะลูกนะ fluff the rice gently with the fork or chopstick คือการคุยข้าว ด้วยอะไรคะ ด้วย fork ก็ได้ ด้วยส้อมนะคะ หรือด้วย chopstick คือตะเกียบก็ได้ โอเคไหม ทีนี้เด็กๆดูสิคะ ถ้าเราจะต้องเรียงตามรูปภาพเราจะเรียงอย่างไร ไหนคะรูปที่ 1 เป็นลักษณะของข้าว แล้วก็เนี่ยมีลักษณะน้ำไหลออกมาอย่างนี้ใช่ไหมนะ อันที่สองเนี่ยเป็นการใส่น้ำลงไปในข้าวแบบนี้ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นการ combine water หรือเปล่าใช่ไหม combine เนี่ยเติมน้ำลงไปใหม่ เหมือนเราล้างข้าวเสร็จเททิ้งแล้วเราก็เติมน้ำสุดท้ายเข้าไปถูกปะคะ เราต้องมีการพูดง่ายๆคือเราต้องซาวข้าวก่อนถูกไหมลูกถ้าเกิดเด็กๆใครเคยหุงข้าวเนี่ยหนูจะนึกออกว่าการหุงข้าวต้องแช่ข้าวล้างข้าวให้สะอาดก่อนใช่ไหมคะ ล้างข้าวแช่ข้าวสะอาดก่อนแล้วค่อยเทน้ำใหม่ลงไปนะคะ หรือถ้าใครไม่เคยหุงข้าวนะลูกนะ ลองเดินไปดูนะคะ ใครที่บ้านหุงอะค่ะ เดินไปดูหน่อยนะคะ คุณแม่ไหม คุณพ่อไหมนะคะ หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ใครหุงข้าวไปยืนดูสิคะว่าเขาหุงอย่างไรนะคะอ่ะสำหรับรูปที่2เนี่ยเป็นลักษณะของการน่าจะเป็น combine นะคะ การเติมน้ำใหม่ลงไป และอันที่3เนี่ยใบ้ถึงลักษณะของการ cover คือการปิดฝานะคะ และรูปที่ 4 ก็อย่างที่บอกค่ะ เฉลยมากๆเลยเป็นเรื่องของการ fluff the rice แน่นอน โอเคไหมดังนั้นนะคะ รูปแรก หนูคิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะ ต้องเป็นอะไรลูก Be sure to strain, rinse or soak rice ถูกต้องไหมคะต้องแน่ใจว่าเราเนี่ยได้เทน้ำแช่ข้าวทิ้งแล้วนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ อันที่ 4 ก็จะน่าสนใจมากๆสำหรับตรงนี้ ครูเขียนเลข 1 หน้า C เลยแล้วกันนะคะ เลข 1 หน้า C ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า C ต้องมาเป็น the first frame นั่นขอโทษค่ะ ก็จะตรงกับ the first frame แน่นอน C ก็จะมี choice ไหนคะ choice ที่ 2 และ choice ที่ 3 เห็นไหมคะ พอเราพอจะรู้ลำดับขั้นตอน according ของ ลำดับการ หุงข้าว หนูก็จะเห็นเลยว่า เหลือแค่ choice ที่ 2 กับ choice ที่ 3 ให้หนูพิจารณา choice ที่ 1 และ choice ที่ 4 ตัดทิ้งได้เลย เห็นไหมคะ อ่ะ แน่นอนค่ะลูก C ถูกแน่ ๆ ล่ะนะคะ ไปต่อค่ะ อ่ะ choice ที่ 2 บอกว่าต่อไปจะ A choice ที่ 3 บอกต่อไปจะ B ลองมาดูสิคะ C เทน้ำทิ้งแล้วจะ A หรือจะ B ดี ไปดูกันนะคะ Be sure to strain, rinse or soak rice ถ้าเป็น A จะบอกว่าไง Combine the rice and water and bring to boil โอ้โห ใช่เลยใช่ไหมการ combine rice กับ water ก็คือเติมน้ำใหม่ลงไปนะคะ อ่ะ เนี่ยได้แน่นอนนะคะคำตอบแทบจะตอบข้อที่ 2 ได้เลย แต่ก่อนที่จะตอบเราไปดูเพื่อความชัวร์นิดนึงนะลูกนะ โอเค C ถูก A ถูกแน่ ๆ นะคะ เนี่ย C ตรงกับรูปนี้นะคะ A ตรงกับรูปนี้นะคะ ต่อไปลูกขาไปดู B กัน B บอกว่า lower the heat to simmer when it bubbles on the surface and cover ลดไฟลงค่ะ แล้วก็ทำการ cover คือปิดฝานะลูกนะ ถ้าเห็นฟองอากาศข้าวเริ่ม เดือดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่ 3 นะคะคำอันนี้ก็จะใช่เลยนะคะ A B C และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็จะมาเป็น fluff นี่ค่ะ D ค่ะ fluff the rice นี่ค่ะใช้ส้อมในการซุยข้าว โอ้ยครูปอยลืมไปนะคะว่า ลักษณะของการหุงข้าวในข้อที่ 31 นะคะ เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น <laughs> และที่บ้านก็อาจจะไม่ได้หุงแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆอาจจะไปเจอในรายวิชาของลูกเสือหรือเปล่านะคะ ที่ต้องไปหุงข้าวแบบ ไม่ใช่หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ อันนี้หุงแบบอะไรลูก หุงแบบสนามเลยนะคะ หุงแบบสนามนะลูกนะ ดูลักษณะไฟด้วยอะไรด้วย แต่หม้อหุงข้าวมันง่ายค่ะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่บ้านเรานะคะ ล้างเสร็จอะไรเสร็จกดปุ๊บรอสุกอย่างเดียวใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นนะก่อนเอาเป็นว่าตรงนี้เป็นเรื่องของการหุงข้าวเรานำลักษณะการจดจำนะคะ ตรงนี้เอาไปใช้ตอนหุงลูกเสือได้เลยนะลูกนะ หรือว่าต้องไปเข้าแคมป์ที่ไหนนะคะ ก็นำไปใช้กัน โอเค ดังนั้นนะคะคำตอบเนี่ยชัดเจนเลยค่ะ ต้องเป็นอะไรลูก 1 ต้องเป็น C ถูกต้องไหมคะอ่ะ C A B D choice ไหนคะ C A B D choice ที่ 2 โอเคไหมคะ C A B D คือ choice ที่ 2อ่ะทันไหมคะ สำหรับข้อ 31 ต่อไปนะคะจะเป็นข้อที่ 32 ก็ยังคงจะเป็นลักษณะของwhich one is in the correct order อีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะคะลักษณะมันคล้ายๆกัน ตรงนี้ 32 บอกว่าให้ A ถึง E มาเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวคั่นตรงนี้นะลูกนะ นี่เรากำลังดูด้านล่างกันอยู่ A B C D E เขาให้มาคืออะไรไม่ทราบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงด้านล่างข้อ E เห็นไหมคะ เขียนว่าอะไรลูก According to the steps for preparing yourself for the exam โอ้เป็นการลำดับ step นะคะในการ yourself for exams ก็คือเหมือนเตรียมตัวนะคะ preparing คือการเตรียมตัวในการทำข้อสอบด้วยตนเองค่ะ According to the step of preparing yourself for exam, which one is very likely to be in the correct order นะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูว่าอันไหนนะคะที่แบบว่า likely to be the correct order ถูกต้องตามลำดับที่สุด ดังนั้นนะคะ ข้อสอบข้อที่ 31 และ 32 ก็มีความคล้ายกันในส่วนของการเรียงลำดับของ situation นะคะสถานการณ์นะแต่ว่าเพียงแค่ข้อที่ 32 ก็จะเป็นเรื่องของอะไรคะ เรื่องของ ลำดับ step เนาะการรีวิวนะคะ เตรียมตัวจะไปสอบด้วยตัวของคุณนะคะ โอเค เรียงกันนะคะ รู้ว่ามันจะเป็นอะไร เราไปดูกันนะคะ A ถึง E มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ในส่วนของ A บอกว่า create นะคะ เดี๋ยวครูขยายให้ดูนิดนึง มองชัดไหมคะ โอเค create นะคะ create a reward system, create a reward system to motivate you to study hard นะคะ create a reward system to motivate motivate คือสร้างแรงจูงใจอะค่ะ to motivate you ก็คือแรงจูงใจให้กับตัวคุณนะ to study hard เหมือนกับว่าให้เด็กๆนะคะsystem เป็นระบบใช่ไหมคำว่า create นะคะ create a reward system ก็คือเหมือนเราเนี่ยทำการจัดแนวทางนะคะ หรือว่าวางแผนไว้ว่าให้รางวัลนะคะ reward คือรางวัลนะคะ สร้างจัดทำรางวัลไว้ to motivate you ก็คือสร้างรางวัลให้กับตัวเองเพื่อแรงจูงใจในการทำอะไรคะ to study hard เพื่อให้เราจะได้แบบมีความตั้งใจหรือว่าเต็มที่กับสิ่งที่เรากำลังจะเรียนให้หนักๆแบบนี้เลยนึกออกไหมคะ สร้างรางวัลแล้วก็แรงจูงใจให้กับตัวเองค่ะ ต่อไป B บอกว่า get to school early to relax and get ready for the exam นะคะคำว่า get to school early to relax คำว่า early คือก่อนเวลานะคะ ดังนั้น get to school early ก็คือให้เด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนให้มันไวขึ้นหรือเช้าขึ้นนึกออกไหมคะ get to school early to relax ก็คือไปถึงไวก็จะได้ relax ก็คือผ่อนคลายนะคะ and get ready for the exam ไปก่อนผ่อนคลายแล้วก็มีความพร้อมที่จะสอบนะคะ ต่อไป C ค่ะ Review your notes and ask yourself questions. Review your note ก็คือให้ทบทวนสิ่งที่ตัวเองจดมานะคะ ทบทวนสิ่งที่ตัวเองจดมา and ask yourself ask yourself ก็คือถามตัวของคุณเอง questions หมายความว่าอะไรคะ ให้ตั้งคำถามกับตัวเอง เช่น หนูจดอะไรไว้อ่านอะไรไว้เสร็จ ทบทวนไปแล้วก็ให้ตั้งคำถามให้ตัวเองและให้ตัวเองตอบคำถามตัวเอง ให้จงตั้งคำถามให้ตัวเอง และตอบคำถามกับตัวเองนะคะ ต่อไป make note of important items นะคะ make note ก็คือทำไมคะmake note คือการจดบันทึก ถูกไหมลูกนะคะ make note คือการจดบันทึก of important important แปลว่าสำคัญนะคะ ดังนั้น important items ก็คือข้อความสำคัญ so นะคะ ดังนั้น make note of important item คือให้เด็กๆนะคะ จดบันทึกโน้ตข้อความสำคัญไว้ ต่อไปข้อ E ค่ะ Gather and materials need in advance and get a good night's sleep เป็นไงคะ คำว่า get the material need in advance ก็คือให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปสอบนะ in advance จริงๆ มันต้องออกเสียงว่า advance นะคะ advance โอเคแต่ครูกลัวเด็กๆจะแบบ เออครูอ่านอะไรคะเนี่ยนะคะ จริงๆออกเสียงว่า advance นะ แต่ครูเห็นเด็กๆมักจะออกเสียงว่า advance กันนะคะโอเค gather material need in advance นะคะ ก็คือให้เตรียมล่วงหน้า advance คือเตรียมล่วงหน้านะคะ โอเค เมื่อบอกว่า need in advance and get a good night sleep แล้วก็ให้เราทำไมคะ หลับให้ฝันดีเลยก็คือเข้านอนนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น แสดงว่าเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็ให้นอนให้ไวขึ้น นอนให้เต็มอิ่ม จริงๆ แล้วเนี่ยข้อสอบข้อนี้ก็เป็นการเตือนใจเด็กๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นการสอบ midterm final นะคะ หรือการสอบแข่งขันใดๆ หรือแม้แต่กระทั่งเด็กๆ จะไปสอบเข้าม.1 ตอนนี้เนี่ย การ get a good night sleep ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การเตรียมตัวสอบควรเตรียมตัวมาล่วงหน้า ส่วนในยามค่ำคืนที่จะไปสอบในวันพรุ่งนี้ มันไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมานั่งเคร่งเครียดนะคะ เราจงเตรียมตัวให้พร้อมก่อนหน้านั้นมาให้ดี หลังจากนั้นค่ะ คืนนั้นคุณจะต้องกินให้อิ่มนอนให้หลับหลับให้สบาย นะคะ เพื่อที่จะได้มีสมองปลอดโปร่งไปในวันของวันพรุ่งนี้เช้านะคะ โอเค ดังนั้นนะลูกนะ A B C D E หนูคิดว่าเราจะเรียงอย่างไรคะ Create reward system ตั้งรางวัลให้กับตัวเองก่อนว่ามีแรงจูงใจอย่างไรจะได้เรียนอ่านเต็มที่เรียนให้ดีนะคะ เรียนเป็นไงคะ แรงจูงใจให้รางวัลตัวเองเนาะ แล้วก็ไปโรงเรียนให้ไวนะคะ เพื่อที่จะได้ผ่อนคลาย แล้วก็พร้อมในการสอบ Review your note ให้ทบทวนโน้ตที่คุณจดอะนะ แล้วก็ตั้งคำถามให้กับตัวเองนะคะ Make note of important item จดในข้อส่วนของข้อความสำคัญนะคะ แล้วก็ gather material needs in advance and get a good night sleep เป็นไงคะ เตรียมอุปกรณ์ล่วงหน้า แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ถามค่ะ เราจะเอาอะไรขึ้นต้นดี วิธีการนะคะ ถ้ามันไม่มีอะไรมาให้เลยเนี่ย เช่น เขาไม่ได้ให้choice 1ถึง4มา เด็กๆคงต้องเรียงเอง แต่อันนี้ง่ายค่ะ ในแต่ละ choice เขาให้มาแล้วนี่ อย่าง choice ที่ 1 ให้ C choice 2ให้ A A C เห็นไหมคะ ดังนั้นตัวช่วยของเราก็คือสามารถเห็นนี่ค่ะ ดูแค่ C กับดูแค่อะไรคะ A ว่าเอาอะไรก่อนดีระหว่าง C กับ A จริงไหมนะคะเด็กๆดูนะ ระหว่าง C กับ A ค่ะ เนี่ย เอาอะไรดีไปดู A ก่อน C A คืออะไรนะ ตั้งรางวัลให้ตัวเองนะคะ เพื่อแรงจูงใจ แล้ว C คืออะไรอะไรคะ Make notes of important items ถ้าเกิดสมมุติว่า make note เนี่ยอ๋อไม่ใช่ make note C คืออะไรคะ ขอโทษลูกตาไม่ดีเลย make note นี่ดีใช่ไหมอ่ะขอโทษค่ะ C คือ review your note and ask yourself questions ระหว่างตั้งรางวัลนะคะ กับ make note หนูจะทำอะไรก่อนดี อ๋อไม่ใช่ make note อะไรนะคะ ทบทวนอ่ะระหว่างทบทวนโน้ตนะคะทบทวนโน้ตแล้วก็ ถามตัวเองกับตั้งรางวัลเพื่อแรงจูงใจเอาอะไรก่อนดีคะ ระหว่างรีวิวกับ create reward อะค่ะ ก็ต้อง review your note ใช่ปะนะ review your note and ask yourself question ทบทวนสิ่งที่ตัวเองเป็นไงคะ ทบทวนแล้วก็ถามตัวเอง เนาะก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำอย่างอื่นจริงไหมนะ เพราะฉะนั้นC จะเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดนะคะ ทบทวนก่อนสิจ๊ะนะ ทบทวนก่อนแล้วค่อย ทำไมคะ ทบทวนก่อนแล้วค่อย ไปทำอย่างอื่น โอเค ดังนั้น C มาก่อนอะครูเขียน1ไว้หน้า C นะคะ เพราะตาครูมองจากกระดานแล้วครูชอบ คือมอง C นะ แต่ตัวหนังสือไปอยู่ make note นี่ตาเหล่แล้วนะคะ <laughs> โอเค นะคะมา C นะคะ ต่อไปลูกขา choice ที่1บอก C แล้วไป A จ้ะ choice ที่4ว่าไง C แล้วไป D จ้ะ ระหว่าง C แล้วก็ไป A กับ C แล้วก็ไป D เอาไหนก่อนดีคะ เมื่อเรา review your note and ask yourself question แล้ว หลังจากนั้นเราต้องทำไม เวลาที่หนูอ่านทบทวนอะไรก็แล้วแต่ หนูควรจะอ่านเสร็จหนูก็ต้องโน้ตสำคัญอีกถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะลูกนะ review your note and ask yourself question then make notes of important items ถูกต้องไหมคะ เราก็ต้องมาโน้ตอีกถูกไหมเมื่อเราแบบอ่านเสร็จแล้วก็ต้องโน้ตสำคัญสำคัญใช่ไหม เพราะว่าอันแรกแค่รีวิวสิ่งที่หนูเรียนมาน่ะ แล้วก็อันนี้เป็น make note ที่เฉพาะสำคัญอย่างเดียวเพื่อจะเอาไปทบทวนไงนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็จะเข้าข่ายสำหรับข้อที่อะไรคะ 4ซะมากกว่าจริงไหมคะอ่ะ 4 บอกว่า C D A E B นะคะ C D A E B A ว่าไง A บอกว่า เมื่อเรารีวิว make note สำคัญแล้ว A บอกว่าให้เรา create a reward system to motivate your study hard เราก็ตั้งรางวัลเลยค่ะ ตั้งรางวัลเสร็จแล้วยังไงต่อคะ A แล้วก็ E ใช่ไหม ไปไงต่อคะ E บอกว่าเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วไปไงต่อ แล้วก็สุดท้ายก็คือ get to school early to relax แล้วก็ไปโรงเรียนให้ไวจะได้พร้อมต่อการสอบ ดังนั้นนะคะ คำตอบที่โอเคที่สุดแล้วนะ ตอนนี้คือ choice ที่ 4 ค่ะลูกค้า โอเคไหมคะอ่ะสำหรับนะคะ เด็กๆนะคะที่ทำข้อที่ 31 และ 32 เสร็จแล้วนะคะ ให้ ทบทวนสำหรับ 2 ข้อนี้ก่อนว่ามีวิธีการมองหรือคิดอย่างไร หรือถ้าเด็กๆมีการคิดต่างจากครูนะคะ วิธีการแบบใดสามารถ adapt ใช้สำหรับตัวเองได้เลยนะคะ คุณครูคือแนะนำในมุมของประสบการณ์วิธีการมองนะคะ ว่าทำอย่างไรเดี๋ยวเราจะจบนะคะสำหรับ EP นี้ในข้อที่ 31 และ 32 นะคะ แล้วก็ในถัดไปจะเป็นเรื่องของอะไรคะเป็นpassage สั้นๆนะคะ ตรงนี้เป็น according นะคะ โอเค เดี๋ยวเราตัดกันที่ EP นี้ก่อนนะคะ ไปพบกันใน EP ถัดไปค่ะ